สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะ ก็ ต้องขออภัยนะคะ เดือนนี้มาช้านิดนึง เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่าง นะ ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูไลฟ์ของอาจารย์เนี่ย ฝากเข้าไปดูหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนเข้าไปดูไลฟ์นะ แล้วก็สำหรับช่อง YouTube เนี่ยก็เช่นกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ สำหรับ คนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะก็ ติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านหน้าได้เลยนะคะ พร้อมเบอร์โทรอยู่ด้านหน้านะ ทีนี้ ใครที่สนใจเรียนไพ่ยิปซีก็ สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะ เราจะเรียนชุด Rider Waite นะคะ นะชุดยิปซีเบสิกที่เราเห็นกันบ่อยๆนั่นแหละ เพราะว่าตัวนั้นจะแบบเหมือนกับเป็นตัวที่ เริ่มต้นง่ายและแบบเป็นอะไรที่ชินตาสำหรับหลายๆคนเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับ ดวงเดือนมีนาสำหรับคนที่เกิด วันอาทิตย์นะคะ ก็สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ในดวงชะตาบ่งบอกว่าคุณเนี่ย มีเกณฑ์การโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือถ้าคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับ มีการติดต่อต่างประเทศประสานงานต่างประเทศก็จะดีมาก หรือการสื่อสารที่ต้องดีลงานกับต่างประเทศ หรือการ ที่ไม่อยู่กับที่เนี่ยจะถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะ หรือว่าช่วงเนี้ยเดือนนั้นนะคุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นอย่างเงี้ย ก็ดีค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะ เราก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าถ้าคุณสามารถ ไปถือศีลหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมี การถือศีลเกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าคุณยิ่งไปถือศีลตามวัดป่าต่างๆได้ยิ่งดีเลย เพราะว่า มันจะทำให้คุณมีการเงินที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะ ถ้าใครมีโอกาสก็แนะนำนะคะ คือถ้าใครไม่สะดวกก็ถือศีลที่บ้านก็ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าถือศีลที่บ้านสำหรับบางคนอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าแบบ สิ่ง กวนใจมันจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าในกลุ่มเพื่อนฝูงเนี่ย ถ้าคุณคบกับคนที่อายุมากกว่า หรือคนที่แก่กว่า หรือว่า คนมีสีอย่างเงี้ยนะ เขาจะ support คุณได้ดีนะคะ เขาจะ support คุณได้ดีแล้วก็เหมือนกับให้คำแนะนำให้การสนับสนุนแบบช่วยผลักดันคุณได้ดีเลยนะ ก็ถ้าคบกับคนอายุมากกว่าได้ก็จะดีนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่า ในตำแหน่งพันธุนะ หรือว่าเกี่ยวเรื่องครอบครัวของคุณเนี่ยก็ถือว่า เป็นครอบครัวเก่าแก่ครอบครัวดั้งเดิมอาจจะแบบบางคนเนี่ยอาจจะแบบเป็นครอบครัวที่รับราชการหรือมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราชการ นะหรือในอดีตเนี่ยแบบผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยมียศมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะ อยู่ตามพื้นที่นั้นในเขตนั้นจังหวัดนั้นอะไรเงี้ยเป็นก็อย่างนี้ก็ได้นะคะเรียกว่า เป็น อะไรที่ มีตำแหน่งเป็นที่รู้จักของคนอื่นนะแล้วก็การเงินก็ถือว่าโอเคค่ะนะคะ ทีนี้ ในตำแหน่งของ ปุตตะนะคะตอนนี้อะไรที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยมันกำลังเริ่มจะออกดอกออกผลแล้วนะกำลังจะ ให้ผลในทางที่ดีแล้วก็ให้ผลทางด้านการเงินที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ นะคะคือตอนนี้สิ่ง ดีๆที่คุณคิดไว้ที่คุณเพียรทำมาเนี่ยมันถือว่ากำลังออกดอกออกผลไปในทางที่ดีแล้วนะคะ ก็อยากให้คุณพยายามทำต่อไปนะหรืออย่างเช่นที่ใครแบบ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าใครที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วแบบโอเคดีหรือว่ามีโอกาสไป เดินทางไปปฏิบัติธรรม ในวัดป่าได้ก็ยิ่งดีนะตอนนี้มันก็จะส่งผลกลับมาให้คุณในทางที่ดีด้วยเช่นกันอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณดีขึ้นมีการงานการเงินที่ดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ในตำแหน่งอริเนี่ยจะบอกว่า อยากให้คุณน่ะสนใจ ความคิดความรู้สึกของคนรอบข้าง ที่อยู่รอบๆเรารวมถึงคนที่อายุน้อยกว่าเราด้วยนะคะ นะหรือว่าถ้า ภรรยาท่านใดกำลังท้องอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่องลูกเรื่อง เด็กในบ้านนิดนึงนะคะอาจจะป่วยอาจจะไม่สบายอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะต้องแบบเด็กอาจจะต้องการเวลาอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ก็อยากให้เวลากับทีมงานกับ เพื่อนรอบข้างหรือว่าแม้กระทั่งเด็กในครอบครัวนะคะก็ลองดูนะคะว่าตอนนี้เราติดขัดตรงด้านไหนอยู่นะคะ ทีนี้ในตำแหน่งปัตตนิหรือคู่เนี่ยถ้า เป็นคู่หุ้นส่วนเนี่ยก็ถือว่าคุณได้คู่หุ้นส่วนที่ ค่อนข้าง ดีเป็นคนที่ support คุณได้ดีเลยแหละนะเขาจะมีความคิดหลากหลายมีไอเดียที่ดีมากมาย แต่ถ้าใน พูดถึงในด้านคู่ครองนะคะ ก็คู่ของคุณเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ฐานะโอเคนะไม่ได้เลวร้ายเลยนะทำมาหากินเก่งเป็นคนเจ้าเสน่ห์แต่ ในขณะเดียวกันแบบมาดขรึมๆเนี่ยก็ เจ้าชู้ไม่ใช่น้อยแบบมีคนมาติดพันไม่ใช่น้อยเลยนะก็ลองดูนะคะว่าของคุณเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ไหนนะ ทีนี้ ในตำแหน่งของ มรณะเนี่ยอาจจะต้องระวังปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะ ภูมิแพ้หรือเรื่องกระดูกต้นคอ คอบ่าไหล่เงี้ยก็ได้นะหรือว่า มีอะไรที่เกี่ยวกับต่อมไทรอยด์อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะลองเช็คดูนะเพราะว่าอาจจะแบบบังเอิญ เช่นสมมติว่า คุณ ไปเที่ยวมาอาจจะแบบมีภูมิแพ้เกสรหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะก็อยากให้ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง หัวเข่า เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ ก็ มันก็จะเชื่อมโยงกับใบแรกเลยนะอันเนี้ยคืออย่างที่บอกคือว่าคุณเป็นคนที่แบบสามารถทำงานได้หลากหลายนะ ทำเกี่ยวพวกโลจิสติกก็ได้เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ทำงานแบบกับ คนได้หลากหลายนะคะสามารถติดต่อกับคนได้หลากหลาย เรียกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถมากทีเดียวแหละนะแล้วก็สามารถสร้างผลประโยชน์สร้างกำไรให้กับในงานที่คุณคิดด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าถามถึงโชคลาภเนี่ยก็แนะนำให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะสมมติคุณอยู่จังหวัดไหนที่ไม่ใช่กรุงเทพก็ไม่เป็นไรก็ไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของคุณก็ได้นะคะ หรือ ถ้าคุณติดบนที่ใดอยู่ ก็รีบให้เอาพวงมาลัย นะ ไปถวายแก้บนด้วยนะคะ แล้วมันจะทำให้ สิ่งที่คุณคาดคิดไว้สิ่งที่คุณหวัง นะทั้งกันถ้าไม่ได้ติดบนก็ไปไหว้ได้นะตามปกตินะคะ จะไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้ไข่ก็ได้นะ ในกรณีนี้ ก็จะทำให้คุณ ได้ อย่างที่คุณคาดหวังไว้นะ เช่นสมมุติเราคาดหวังเรื่องงานเนี่ย แล้วเราไปไหว้หรือเราไปแก้บนตามที่เราเคยบนไว้เนี่ย ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ โอเคค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับ คนที่ยังไม่เคยเข้าไปเป็นแฟนเพจของอาจารย์แมะก็คือเข้าไปใน Facebook นะ หรือ IG ก็ได้นะคะ ก็พิมพ์ MakGypsy นะ ทั้งสองเพจอะนะ มันก็จะเจอหน้าของอาจารย์เลย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะ ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูไลฟ์ก็เข้าไปดูไลฟ์ได้ทางนั้นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะไลฟ์วันพฤหัสนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ